สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูอ้อยนะคะ และสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะต้องมาเล่นเกม ยี่สิบสี่ กันก่อนเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะลูก เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อนี้นะคะมีตัวเลขซ้ำอยู่หนึ่งคู่ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับการคิดหาวิธีเพื่อให้ได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูเฉลยของคุณครูนะคะลูก เริ่มจากนะคะครูจะนำ ห้า คูณ ห้า ได้ผลคูณเท่ากับ ยี่สิบห้า ต่อด้วยค่ะนำสองลบหนึ่ง เหลือผลลบเท่ากับหนึ่ง ใช้ตัวเลขครบทั้งสี่ตัวเลขแล้วนะคะ ต่อไปครูก็จะนำ ยี่สิบห้า ลบหนึ่ง ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบสี่ ค่ะ ต่อไปเป็นข้อสองนะคะลูก ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะลูกลองคิดดูนะคะ ดูเฉลยของคุณครูต่อเลยค่ะลูก เริ่มจากนะคะครูจะนำนะคะ ห้าคูณหก ได้ผลคูณเท่ากับ สามสิบ ต่อด้วยค่ะ นำสี่บวกสอง ได้ผลรวมเท่ากับหก ใช้ครบตัวเลขทั้งสี่ตัวแล้วนะคะ ต่อไปก็จะนำ สามสิบ ลบหก ก็จะเหลือคำตอบเป็น ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีสูตรคูณปริศนา มาให้นักเรียนได้ฝึกทบทวนนะคะ การท่องสูตรคูณ แต่จะเป็นแม่อะไรนั้นตามไปดูเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ นักเรียนจะต้องท่องนะคะ สูตรคูณในแม่นั้นและช่วยกันหาผลคูณของสูตรคูณแม่นั้นให้ได้ครบทั้ง สิบสอง ตำแหน่งนะคะลูก เมื่อพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้สูตรคูณของเรา อยู่ในแม่ห้าค่ะ เริ่มกันเลยนะคะลูก ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบ ห้าคูณสามได้ สิบห้า ห้าคูณสี่ ยี่สิบ ห้าคูณห้า ยี่สิบห้า ห้าคูณหก สามสิบ ห้าคูณเจ็ด สามสิบห้า ห้าคูณแปด สี่สิบ ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้า ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ ห้าคูณสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้า และห้าคูณสิบสองเป็นหกสิบ ต่อไปก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ ซึ่งได้มอบหมายให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คือ ข้อหกถึงข้อแปด เพราะว่า ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เราทำกันในชั่วโมงเรียนไปแล้ว เริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ก็คือข้อที่หก จากโจทย์นะคะ จะสังเกตเห็นว่า เป็นจำนวนคละทั้งสองจำนวนนะคะ และก็เป็นการลบ แต่สิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตอีกหนึ่งสิ่งก็คือ เราจะเห็นว่าตัวส่วนนั้นยังมีค่าไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องทำนะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบให้มีส่วนเท่ากับเศษหกส่วนยี่สิบก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องหาจำนวนนับนะคะ ตัวเดียวกันมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน และเพื่อทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากัน นั่นก็คือไปคูณด้วยอะไรคะลูก ไปคูณด้วยสองใช่ไหมคะ เราก็ต้องนำไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน อันดับแรกค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็นำจำนวนนับ ทั้งสองจำนวนมาใส่เครื่องหมายลบใน เครื่องหมายวงเล็บแรกก็คือ ในวงเล็บนะคะ สิบห้าลบหนึ่ง ใส่เครื่องหมายบวก เมื่อเราทราบแล้วว่าเราจะต้องนำจำนวนนับคือสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราก็จะได้ดังนี้คือ ในวงเล็บนะคะลูกเศษเจ็ดคูณสองส่วนสิบคูณสองลบด้วยเศษหกส่วนยี่สิบค่ะ หาผลลบในเครื่องหมายวงเล็บแรก สิบห้าลบหนึ่งเราจะเหลือเท่ากับสิบสี่ใส่เครื่องหมายบวก ต่อไปค่ะเศษเจ็ดคูณสองเราจะได้เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนสิบคูณสองเราจะได้เท่ากับส่วนยี่สิบ แล้วเราก็ลบด้วยเศษหกส่วนยี่สิบ ตอนนี้เรามีตัวส่วนเท่ากัน เราก็จะนำตัวเศษมาลบกันนะคะลูก ก็จะได้ เป็นนะคะ เศษสิบสี่ ลบเศษหกส่วนยี่สิบค่ะ เราก็จะเหลือเท่ากับคือ สิบสี่ ลบหก จะเหลือเท่ากับเศษแปดส่วนยี่สิบ แต่สังเกตนะคะว่าเศษแปดส่วนยี่สิบนั้น ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็จะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาจำนวนนับนะคะมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งก็คือ สี่นะคะ ก็จะได้เป็น สิบสี่ เศษแปดหารสี่แล้วก็ส่วนยี่สิบหารสี่ค่ะ เศษแปดหารสี่จะเหลือเท่ากับ เศษสอง ส่วนยี่สิบหารสี่จะเหลือเท่ากับส่วนห้าเราก็จะได้เท่ากับ สิบสี่ เศษสองส่วนห้าเศษสองส่วนห้าถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็ตอบอย่าลืมนะคะจำนวนนับด้านหน้านักเรียนต้องคงเดิมไว้นะคะลูก ก็คือเราก็ได้คำตอบคือสิบสี่เศษสองส่วนห้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะลูกเป็นข้อเจ็ด เป็นจำนวนคละนะคะแต่เป็นเครื่องหมายบวกซึ่งต่างจากข้อหกซึ่งเป็นเครื่องหมายลบ แต่สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นก็คือเรายังมีตัวส่วนที่ไม่เท่ากัน ก็ต้องหาจำนวนนับนะคะมาคูณกับยี่สิบห้าเพื่อให้มีตัวส่วนเป็นห้าสิบ นั่นก็คือคูณด้วยสองเราก็ต้องคูณด้วยสองทั้งตัวเศษและตัวส่วนอันดับแรกค่ะวงเล็บแรกเราใส่จำนวนนับก่อนนะคะก็คือ ห้าบวกหก แล้วก็ต่อด้วยนะคะ เศษเก้าคูณสองส่วนยี่สิบห้าคูณสองแล้วก็บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนห้าสิบค่ะ หาคำตอบในวงเล็บแรกห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด ต่อไปค่ะเศษเก้าคูณสองจะได้เท่ากับเศษสิบแปดส่วนยี่สิบห้าคูณสองจะได้เท่ากับส่วนห้าสิบแล้วก็บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนห้าสิบ ตอนนี้นะคะเรามีตัวส่วนเท่ากัน นะคะเราก็จะนำตัวเศษมาบวกกัน ก็จะเป็นเศษสิบแปดบวกเศษเจ็ดแล้วก็ส่วนด้วยห้าสิบค่ะ เศษสิบแปดบวกเจ็ดจะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนห้าสิบเราคงสิบเอ็ดไว้นะคะลูกแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก ต่อไปค่ะสังเกตดูนะคะเศษยี่สิบห้าส่วนห้าสิบยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราก็ต้องหาจำนวนนับนะคะที่มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวนั่นก็คือหารด้วยยี่สิบห้าค่ะ ก็จะได้เป็นสิบเอ็ดนะคะเศษยี่สิบห้าหารยี่สิบห้าแล้วก็ส่วนห้าสิบหารด้วยยี่สิบห้า เศษยี่สิบห้านะคะหารยี่สิบห้าจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนห้าสิบหารยี่สิบห้าจะได้เท่ากับส่วนสองค่ะก็จะได้เป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วค่ะเราก็ตอบได้เลยค่ะลูก ข้อสุดท้ายนะคะลูกข้อแปด สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะจะเป็นจำนวนคละลบด้วยเศษส่วนสังเกตที่เศษส่วนนะคะจะมีตัวส่วนไม่เท่ากับจำนวนคละเห็นไหมคะลูกวิธีการก็ต้องหาจำนวนนับนะคะเพื่อมาคูณกับเจ็ด นะคะส่วนเจ็ดเพื่อให้ได้เป็นส่วนยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือคูณด้วยสามและต้องนำไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราก็จะได้นะคะอันดับแรกนะคะก็คือนำจำนวนนับ มาเขียนไว้ก่อนก็คือสี่นะคะลูก และใส่เครื่องหมายบวก ส่วนในวงเล็บนะคะก็จะเป็นเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดลบด้วยเศษสามคูณสามแล้วก็ ส่วนเจ็ดคูณสามค่ะ ใส่สี่นะคะเครื่องหมายบวก เศษสามคูณสามได้เท่ากับเศษเก้าส่วนเจ็ดคูณสามได้เท่ากับส่วนยี่สิบเอ็ดค่ะก็จะได้เป็นเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดลบด้วยเศษเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เรามีตัวส่วนเท่ากันนะคะเราก็จะนำตัวเศษมาลบกันซึ่งก็คือ เศษสิบสองลบเศษเก้าส่วนด้วยยี่สิบเอ็ด เศษสิบสองลบเศษเก้าก็จะเหลือเท่ากับเศษสามนะคะก็จะเป็น สี่บวกด้วยเศษสามส่วนยี่สิบเอ็ด สังเกตที่เศษสามส่วนยี่สิบเอ็ดยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็จะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหาจำนวนนับนะคะมาหารทั้งตัวเศษและลงตัวส่วนให้ลงตัวซึ่งก็คือหารด้วยสาม ก็จะเป็นนะคะสี่เศษสามหารสามนะคะ เหลือเท่ากับเศษหนึ่ง ส่วนยี่สิบเอ็ดหารสามก็จะเหลือเท่ากับส่วนเจ็ด เราก็ได้คำตอบเท่ากับสี่เศษหนึ่งส่วนเจ็ด สี่เศษหนึ่งส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอบได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเรื่องของเศษส่วนอยู่นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาเศษส่วนค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนและจำนวนคละเราจะมีขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะคะเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์ เราต้องดูนะคะว่าสาระสำคัญของโจทย์ที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นมีอะไรบ้างและโจทย์ถามอะไรนะคะ ขั้นตอนที่สองคือวางแผนการแก้ปัญหาว่าเราจะใช้วิธีการบวกหรือการลบในการคิดคำนวณหาคำตอบนะคะ ขั้นตอนที่สามคือปฏิบัติตามแผนก็คือขั้นลงมือทำหรือแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เราไปดูตัวอย่างที่คุณครูจะนำเสนอให้นักเรียนดูนะคะลูก มีน้ำหวานนะคะเศษเก้าส่วนสิบขวดใช้ไปเศษสองส่วนห้าขวดเหลือน้ำหวานเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกเป็นปริมาณนะคะลูกว่ามีปริมาณเป็น กี่มิลลิลิตรนะคะแต่บอกว่าใช้ไปเป็นลักษณะของเศษส่วนเท่าไหร่ของขวดนะคะลูก เรามาดูนะคะเราจะเริ่มจากการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาในขั้นตอนแรกก็คือการทำความเข้าใจโจทย์ ตอบคำถามนะคะลูกข้อหนึ่งโจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรคะลูกก็คือการใช้น้ำหวานนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่สองมีน้ำหวานอยู่เท่าไหร่ เป็นเศษเก้าส่วนสิบของขวดนะคะลูก ข้อสามค่ะใช้น้ำหวานไปเท่าไหร่ใช้ไปเศษสองส่วนห้าขวด สุดท้ายโจทย์ถามอะไร เหลือน้ำหวานเท่าไหร่ เราไปดูขั้นต่อไปนะคะคือขั้นที่สองคือการวางแผน คุณครูจะทำเป็นรูปนะคะให้นักเรียนดูเป็นบาร์โมเดลนะคะลูก เรามีน้ำหวานอยู่ทั้งหมดนะคะคือ เศษเก้าส่วนสิบขวด รูปบาร์โมเดลนี้แบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกันแต่ว่ามีน้ำหวานเพียงเศษเก้าส่วนสิบของขวดคือไม่เต็มขวดนะคะลูก ส่วนที่เป็นสีเขียวสี่ส่วนก็คือ ใช้ไปนะคะเศษสองส่วนห้าของขวดคือเราแบ่งออกเป็นสิบส่วนก็จริงนะคะแต่ว่าเราใช้ไปเป็นเศษสองส่วนห้าของขวดซึ่งเราจะสังเกตว่าตัวส่วนที่กำหนดมาให้นั้น มี ค่าไม่เท่ากันใช่ไหมคะส่วนที่เหลือคือ น้ำหวานที่เหลือเป็นสิ่งที่เราจะต้องการหาเพราะฉะนั้นมีน้ำหวานอยู่นะคะเศษเก้าส่วนสิบขวดใช้ไปเศษสองส่วนห้าขวดเราจะเหลือน้ำหวานอีกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็คือต้องใช้วิธีอะไรคะลูก วิธีการลบนะคะในการหาคำตอบ ขั้นต่อไปนะคะ ขั้นที่สามคือการปฏิบัติตามแผนหรือขั้นลงมือทำ มีน้ำหวานเศษเก้าส่วนสิบขวด ใช้น้ำหวานไปเศษสองส่วนห้าขวด เหลือน้ำหวาน ในกรณีนี้เมื่อสักครู่เราทราบแล้วว่าเราต้องใช้วิธีการลบเพื่อหาคำตอบ เราก็จะเขียนได้ดังนี้คือเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองส่วนห้าค่ะ แต่พิจารณาที่ตัวส่วนนะคะว่าเรายังมีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราก็ต้องหาจำนวนนับนะคะ มาคูณกับห้าเพื่อให้ได้เท่ากับส่วนสิบ และต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน เราก็จะได้เป็นเศษเก้าส่วนสิบลบด้วยเศษสองคูณสองนะคะ แล้วก็ส่วนห้าคูณสองค่ะ เศษสองคูณสองได้เท่ากับเศษสี่ส่วนห้าคูณสองได้เท่ากับส่วนสิบ เราก็จะใส่เป็นนะคะ เศษเก้าส่วนสิบลบเศษสี่ส่วนสิบอย่าลืมใส่หน่วยนะคะ ต้องเป็นขวดนะคะลูก คราวนี้เรามีตัวส่วนเท่ากันคือสิบเราก็นำตัวเศษมาลบกันค่ะ เศษเก้าลบเศษสี่ก็จะเหลือเท่ากับเศษห้าส่วนสิบ พิจารณานะคะ เศษห้าส่วนสิบยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต้องหาจำนวนนับนะคะ มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ซึ่งก็คือห้านั่นเองค่ะ คุณครูจะใช้การตัดทอนนะคะลูก เราก็จะนำนะคะ ห้าคูณหนึ่งนะคะ ได้ห้า ห้าคูณสองได้เท่ากับสิบ เราก็จะได้เศษส่วนอย่างต่ำก็คือ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองขวด เราก็จะเหลือน้ำหวานนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองขวด นักเรียนดูนะคะ การทำเศษห้าส่วนสิบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราจะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งคุณครูใช้การตัดทอนให้นักเรียนดู หรือถ้าเป็นการเขียนนะคะก็คือ ห้านะคะ หารห้าแล้วก็ส่วนสิบหารด้วยห้า เศษห้าหารห้าได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบหารห้าเราก็จะเหลือส่วนสอง ไม่ยากเลยนะคะลูก ขั้นสุดท้ายค่ะ ขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เรามาดูความสมเหตุสมผลของคำตอบที่เราหาได้กันนะคะ มีน้ำหวานเกือบเต็มขวดก็คือเศษเก้าส่วนสิบใช้ไปประมาณครึ่งขวดคือเศษสองส่วนห้าอันนี้เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ น่าจะเหลือประมาณครึ่งขวดดังนั้นคำตอบเศษหนึ่งส่วนสองจึงสมเหตุสมผล เรามาตรวจคำตอบนะคะน้ำหวานที่เหลือรวมกับน้ำหวานที่ใช้ไป ได้เท่ากับน้ำหวานที่มี เศษหนึ่งส่วนสองก็คือ คำตอบสุดท้ายของเรานะคะบวกกับเศษสองส่วนห้าก็คือส่วนที่ใช้ไป ก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เมื่อ เป็นเศษส่วนเดิมที่ยังไม่ได้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษห้าส่วนสิบ บวกกับเศษสี่ส่วนสิบก็คือที่ใช้ไป ก็จะได้เท่ากับนะคะเศษเก้าส่วนสิบคือ ตอนที่มีน้ำหวานอยู่เกือบเต็มขวดนั่นเองค่ะ แสดงว่าคำตอบที่เราทำมานั้นถูกต้องค่ะลูก มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูก แต่ตัวอย่างนี้เราไม่ได้มาตอบคำถามนะคะเราจะมาแสดงวิธีทำกันเลย ตัวอย่างค่ะผ้าผืนหนึ่งยาวหกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรใช้ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตร เหลือผ้ากี่เมตร เมื่อใช้ผ้าไปแล้วเหลือผ้าวิธีการหาคำตอบนักเรียนเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าจะต้องใช้วิธีอะไร เราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะลูก คุณครูจะให้นักเรียนดูที่บาร์โมเดลนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือผ้าเนี่ยยาว หกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตร ตัดเสื้อไปหนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตร เราจะต้องมาหาว่าผ้าที่เหลือนั้นเหลือกี่เมตร มาดูวิธีทำนะคะเราหาผ้าที่เหลือเราก็ต้องใช้วิธีการลบ ผ้าผืนหนึ่งยาว หกเศษหนึ่งส่วนสี่เมตรเราจะมาทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินโดยการทำยังไงคะลูกเราก็จะนำนะคะ หก คูณสี่ แล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่ง หกคูณสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่บวกกับเศษหนึ่งก็จะได้เท่ากับเศษยี่สิบห้าส่วนสี่เมตร ต่อไปค่ะใช้ตัดเสื้อไป หนึ่งเศษสามส่วนแปดเมตรเราก็จะมาทำให้เป็นเศษเกินอีกเช่นเดียวกัน โดยการนะคะนำ หนึ่งคูณแปดแล้วก็บวกด้วยเศษสามค่ะ หนึ่งคูณแปดได้เท่ากับแปดบวกเศษสามได้เท่ากับเศษสิบเอ็ดส่วนแปด เมตรค่ะลูก ดังนั้นเราจะเหลือผ้ายาว เราก็จะนำนะคะเศษยี่สิบห้าส่วนสี่ลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนแปดแต่สังเกตนะคะว่าเรายังมีตัวส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องมาหาว่าเราจะนำนะคะจำนวนนับใดมาคูณกับสี่เพื่อให้ได้เท่ากับส่วนแปดนั่นก็คือคูณด้วยสอง ก็จะได้เป็นเศษยี่สิบห้าคูณสองส่วนสี่คูณสองลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนแปด เศษยี่สิบห้าคูณสองจะได้เท่ากับเศษห้าสิบส่วนสี่คูณสองจะได้เท่ากับส่วนแปด ก็จะเป็นเศษห้าสิบส่วนแปดลบด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนแปดตอนนี้เรามีตัวส่วนเท่ากันเราก็นำตัวเศษมาลบนะคะ ก็จะได้ดังนี้คือ เศษห้าสิบลบด้วยเศษสิบเอ็ดค่ะ ต้องมีการกระจายจากหลักสิบนะคะสิบลบหนึ่งเหลือเก้า สี่ลบหนึ่งเหลือสามเราก็จะเหลือเท่ากับเศษ สามสิบเก้า ส่วนแปด แต่เป็นเศษเกินเราก็จะต้องทำกลับให้มาเป็นจำนวนคละนะคะโดยการนะคะลูก นำนะคะ สามสิบเก้าตั้ง แล้วก็หารด้วยแปดค่ะ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบเพราะฉะนั้นเราจะได้สี่ครั้ง เท่ากับสามสิบสอง เก้าลบสองเหลือเจ็ด เจ็ดคือเศษนะคะลูกอย่าลืมนะคะเวลาที่เราจะตอบ เราก็จะได้ เท่ากับ สี่เศษเจ็ดส่วนแปดเมตรค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปดไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารได้ทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัวนั่นเองค่ะเราก็ตอบได้เลยค่ะเหลือผ้ายาวสี่เศษเจ็ดส่วนแปดเมตรค่ะ มอบหมายการบ้านกันต่อเลยนะคะลูกการบ้านของเราวันนี้ตรงกับเนื้อหาที่เราเรียนเลยนะคะลูกก็คือมอบหมายให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นโจทย์ปัญหาเศษส่วนแต่ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะลูก มีทั้งหมดเพียงสี่ข้อ สังเกตนะคะว่าเรามีตัวส่วนไม่เท่ากันทุกข้อนะคะลูก และที่สำคัญการเขียนประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมนะคะ เครื่องหมายเท่ากับและ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นให้ตรงทุกครั้งนะคะลูก เวลาที่ตอบ ดูหน่วยนะคะ หน่วยถามเป็นอะไรนะคะตอบตามที่โจทย์ต้องการทราบนะคะลูกอย่างเช่นในข้อหนึ่งถามว่าเหลือเชือกอีกกี่เมตรก็ตอบเป็นเมตรแต่ส่วนข้อสองเนี่ย ตอบเป็นขวดนะคะข้อสามก็คือกิโลกรัมส่วนข้อสุดท้ายก็คือเล่ม นะคะนักเรียนพิจารณาโจทย์แต่ละข้อแล้ววิเคราะห์ว่าเราจะใช้วิธีการใดเพื่อหาคำตอบนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบ เรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละไว้เพียงเท่านี้เราจะมาพบกันใหม่ในวันต่อไป อย่าลืมนะคะการทำงานทุกครั้งต้องทำด้วยความรอบคอบนะคะลูก พบกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบายค่ะ